โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับมาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับคลิปแรกสามคู่มาจากสองรายการนะครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งฟุตบอลเตอร์กิสครับตุรกีรอบแปดทีมเล่นนัดเดียวรู้ผลนะครับเบซิกตัสจะเปิดบ้านเจอกัสเทปครับเบซิกตัสอยู่อันดับสี่ในลีกนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะจ่าฝูงอย่างกาลาตาสรายมา สองหนึ่ง ครับแน่นอนนำโดยอเล็กอเล็กชัมเบลเลนมิรอสลาชิก้าเจามาริโอราฟาซินวานะครับเจอกับกัสเทสอันดับหกในลีกครับเกมล่าสุดบุกเสมอแท็บซอนสปอร์มา หนึ่งหนึ่ง นะครับอาเมดอีดิสฮวนซานโตสกับรูมิโลเล่นคู่หน้านะครับฤดูกาลที่เจอมาแล้วหนึ่งนัดในเกมลีกเป็นกัสเทปบุกชนะ สี่สอง ครับนี่เป็นโอกาสที่เบซิกตัสจะเอาคืนนะครับเล่นในบ้านด้วยครับเป็นบอลถ้วยนัดเดียวรู้ผลวัดใจเบซิกตัสครับจะน็อกได้เบียดได้ในเก้าสิบนาทีเข้ารอบรองเชียร์เบซิกตัสนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขยับไปที่เวลาตีหนึ่งครึ่งบอลลีกสวิตเซอร์แลนด์ครับบาเซลรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกราสฮอปเปอร์อันดับสิบเอ็ดบาเซลสี่สิบเก้าแต้มจากการชนะสิบสี่เสมอเจ็ดแพ้แปดเกมล่าสุดบุกชนะวินเตอร์ทูมา สองศูนย์ นะครับนำโดยตัวเก๋าอย่างเซอร์ดานชากีรีเบนี่ตราโอเร่กับคาร์ลอสเควินครับเจอกับกราสฮอปเปอร์ยี่สิบเจ็ดแต้มจากการชนะห้าเสมอสิบสองแพ้สิบสองนะครับเกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านกับซูริกมา หนึ่งสอง นะครับมีกองเต้เมลรันดี้อาดามาบัวเต็งกับเด็กซ์อาเบลครับเจอกันนัดแรกเป็นกราสฮอปเปอร์บุกชนะ หนึ่งศูนย์ หมายถึงนัดก่อนหน้านี้ครับแม่ดูแล้วบาเซลมีโอกาสเอาคืนนะครับต้องพยายามทำแต้มไล่เซอร์เวตจากฝูงด้วยครับวัดใจบาเซลครับพี่เอกมองว่าเอาคืนจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับปิดท้ายคู่หนึ่งเวลาเดียวกันไปดูลูเซิร์นอันดับสามจะเปิดบ้านเจอเซนต์กาเลนอันดับแปดลูเซิร์นสี่สิบเจ็ดแต้มจากการชนะสิบสามเสมอแปดแพ้แปดเกมล่าสุดบุกถล่มโลซาน สี่หนึ่ง นะครับอเลสซานดาสตานโควิดเควินสปาดานูดากับลาสบิเกลี่ยืนกองหน้านะครับเจอกับเซนต์กันเลนสามสิบเก้าแต้มจากการชนะสิบเสมอเก้าแพ้สิบเกมล่าสุดบุกแพ้ยังบอย ศูนย์หนึ่ง ครับควินทีล่าเปียเอ็มซานเน่กับวิเลนเก็บเบลเป็นกองหน้านะครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้วสองนัดลูเซิร์นชนะหมดเลยครับก่อนเกมเขามองลูเซิร์นเป็นต่อลูเซิร์นเนี่ยก็ยังพอจะลุ้นได้นะครับส่วนเซนต์กันเลนแพ้สามจากสี่เกมครับยังไงเล่นในบ้านน่าจะย้ำแค้นเป็นรอบสามวัดใจลูเซิร์นจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับสรุปสามคู่ในคลิปแรกชอบเจ้าบ้านหมดเลยครับเบซิกตัสบาเซลและลูเซิร์นครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย